สปีดบำเพ็ญสยามเดินสยาม เดินสยามคืออะไรวะ
เลยเข้าไปดิ
สปีดบำเพ็ญน่ะเหรอ
เออสปีดมันดีอ่ะ
กูเข้าก่อนเลย
เขารวมด้วยโอ้เนี่ยเหรอ
อุ้ยไอ้เหี้ยเอารถออกมาไงอ่ะ อุ้ยมีเสียงรถด้วยโคตรเหี้ยเลย <laughs> เออยกล้อหน้าไงอ่ะ
กดกดอะไรวะ เฮ้ยเนี่ย
<laughs> นี่กูเด็กแว้นนี่กูเด็กแว้นคนมาเล่น Roblox นะดูทรงแล้วอะ
กูว่ากูว่าใช่นะ ของจริงอ่ะเนี่ย มือไหนอ่ะ
อยู่กลางถนน <laughs> เด็กแว้นเฮ้ยรถกระจอกไอ้เหี้ย
โอ้ มึงแม่งนักเลงมาเมื่อกี้
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ดิว่ารถกู
เหี้ยดนตรีพิเศษไอ้สปิดก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์
เอ้า ทำไมกู ใช่เออ
เออกูนั่งรถมึงได้ไหม
มึงซ้อนท้ายได้ด้วยนะ
กดไงอะ
ได้ได้มันต้องโดด
ไหนวะ
มันออกตัวไงอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยยกล้อ
ลบเลย
<laughs> ว้าว เฮ้ยแต่มันออกตัวไม่ได้วะกูพยายามออกตัวอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันมันจะแข่งกับเราดูดีนะหล่อแล้วนะ
ดีได้
คันดำอะ
ชักแบงดิกูยัง กู เฮ้ยมันมึงลองเอารถมึงดิแม่งไม่รู้ว่ะ
เอ้ย รถกูอะนี่ พี ซี เอ็กซ์ เลย
เฮ้ยเฮียพี่เต้เกิดขับดิ
เอ้ยไปเลย
เฮ้ยไปเลยพี่กด control กด control ยกล้อกด control ยกล้อ
เอ้ย ขอโทษขอโทษ
มึงกด control ยกล้อ <laughs> โอ้
เอารถกู
ยกูล้มเลย
คันอื่นดิอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูไปนั่งรถมาได้เหี้ย
อืมสับเกียร์กันวะ หรือสับเองเออ เฮ้ย
ไม่รู้ว่ะเฮ้ยหมอบด้วยมึงหมอบด้วยภูมิ
เจ๊ เจ๊ฝากบอกมากเจ๊ฝากบอก
หมอบไม่เป็น
เฮ้ย
หมอบไม่เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
เออ กดอะไรได้บ้างวะกู
โอ
กดอะไรไม่ได้เลย
้ ทางตรงไอ้คิดมันมันแซงกูโอ๊ย ทำไมมันหลุดจากรถ
ไอ้ควาย อุ้ยกด วี เป็นมงคลที่หนึ่งภูมิ
วี วี
เฮ้ยกูวิ่งได้แล้ว
วี วู้ วู้ อิสระของกูเว้ย
เฮ้ยมาแล้วว้าว
ไปเลยไปเลยที่มังกรของลูกพ่อ
เฮ้ยแว้น
มึงเอาแว้น
เฮ้ยมึงอยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนวะ
กูดิฟอยู่เนี่ย
กูหลงถนน
อืมน้องสาวกันพี่เปล่า
กูดิฟไม่หยุดเลยเหี้ยรถกระจอก
น้องสาว
<laughs> ดิพี่คันนี้ดิวะไอ้เหี้ยคันแรงไอ้สัตว์ กี่ดิ กี่ดิฮัลโหล เฮ้ยกูไปกดคนนั่งไอ้สัตว์กูจะแว้นไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เออ
หนึ่งสองสามไป
เออ
บุคคลบุคคลที่หนึ่งโอ้ยเห็นลิ้นตัวเองบอบกูบอบแล้ววะ ไอ้ว่างไหม
โอ้ยเหี้ยแรงจัด
เฮ้ ย ไอ้เชี่ย
ยกล้อไม่ได้วะ
มายกไว้เดี๋ยวเรากันต่อเลยนะ
อ้า ฮะกดกดตัว N ไอ้กดตัว control อะ
กูจะเข้าเมืองไง
ไปดูเลย กูยังอ๋อกดกด shift มันเป็นการเบรกนี่หว่าอ๋อกูว่าทำไมกูกูลื่นนี่ที่ ถอยหลังมันต้องเข้าเกียร์ถอยหลังก่อนนี่หว่า ถอยหลังเลย
อยู่ไหนอะ
ถอยไม่ได้วะ อยู่ถนนเนี่ย
อยู่ไหนไม่รู้กูซิ่งแล้ว
กูอยู่ตรงกูอยู่ตรงบางชันน่ะมึงอยู่ตรงไหนวะกูอยู่ตรงบางชันน่ะ
กูลังขับตรงไปเรื่อยในเมืองใครแม่งสวนกูไปวะเหี้ย
ไปดิ มึงอยู่ไหนกู
เอายังไง
อี้อ่ะ
ของกูอีเป็นเกียร์น่าจะปรับปุ่มเหมือนกันมั้ง
เฮ้ยมึงเลิกดิ พอไหมพอแล้ว
ไปอะไป อืมไอ้รถมึงแรงว่ะ กูตูวีอืมกูหมอบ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 
กูยกล้อด้วยรถกูโคตรเท่ว้า เฮ้ยรถกูยกล้อได้เยอะ ไปนู่นแล้ว ใส่กู กระจอกเอ้ยรถกูยกล้อได้ควาย รถมึงแรงเดินแต่ยกล้อไม่ได้นะ
รถกูยกหน้าเลยพากูไปตูดไปแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับไปเดี๋ยวกูกลับไป กูยกล้อใส่ตรงนั้นนะ
ไอ้กูรำคาญไอ้รถยี่นี่ว่ะ เสียงแม่งดังชิบหายเลย
รถเด็ก แบบเด็กแว้นนะมันก็ต้องมีเด็กแว้นจริงๆดิวะ
เหี้ยเด็กแว้นลมบักเหี้ย เหลือเชื่อเลย
เออเด็กแว้นลมบักอะ
เอาคันไหนดีวะคันนี้ดีวะ
เหี้ยเด็ก
สีแดงแรงฤทธิ์
เฮ้ย เยี่ยพีเอ็กเหรอ
เสียกเลย
นั่งเลย
หมอบแล
ไปหม้อบแล้วพีเอ็กหมอบ
ว อืม
มันต้องมันต้องสับเกียร์เลยวะ สับเกียร์
ยกหน้าไม่ได้วะเหี้ยคันนี้มันยกไม่ได้เหี้ยกาก เอ้
กูต้องช่วยมึงยกล้อวะ
ย
ไอ้เหี้ยกระตุกเลยเหี้ยคืออะไรวะ หมุนเร็วเกินเด้อ
อืมไอ้กูเลยเลยกูรู้แล้วกูเลยเลย
ดูต้องช่วยมึงอ้าว ปล่อยกู ปล่อยปล่อยกูทิ้งเลย ได้ไร
กูจะเหินสะพานกูจะ
ขับรถลงไปหามึงอะไร
จะเบรกอะเบรกไม่ทันมาดิ
มึงอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ตรงถนนนะ
เออ วู้ฮู้ เย็นลื่นที่ไหนเลย
อืมกูยึดคืนเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถมึงเนี่ยเอา
เนี่ยรถกูเปลี่ยนคันละกูยึดคืนละ
เอา เอา กูเดินดูเอาแล้วกูเอากูบ้าเอากูบักเลยยี่นี่ทำกูบักแล้วไอ้สัส เฮ้ยกูควบคุมตัวเองไม่ได้ วี อาร์ วี อาร์ วี อาร์ เลย วี อาร์ วี อาร์ วีอาร์วีอาร์
เออนี่ไงกูจับมึงได้แล้ว
เอาเอาขึ้นไปแล้ว
จับมึงได้แล้วไอ้น้อง เฮ้ยกูเป็นเฮียอะไรก็กระโดดแล้ว
เฮ้ยเออเอาเอาไม่
มึงเกิดอุบัติเหตุเยอะเกินอ่ะมึงดูดิอุบัติเหตุเยอะเกิน
เออเอ้ย
มั่วเลย เฮ้ยมึงกลับมาแล้ว
วีอาร์ วี
ยังไม่กลับอีกเหรอ
กลับไปแล้ว กูไปหากูไปตลอดไป
อย่าแม่ง ไม่ก็ได้ไหม
เฮ้ยโอ้เร็วกว่าเดิมอีก ไม่ได้แล้ววะ ไอ้เหี้ยสองพี่น้องเด็กแว้นนะกูชอบว่ะ
กูชอบมึงลองดูดิ
ชอบชอบจัดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูหน้าหลอนเลยแหละแต่แค่เนี้ย
มึง คือมึง มึงใจมึงยังรักอยู่เหรอใจมึงยังรักสายลมใช่ไหม
กูโตอยู่แค่นี้แหละเหี้ย
หรือแค่นี้ก็ยังซ้อนกูอ่ะส่งได้เป็นคู่หูอ่ะ
เหลือแต่เท้าไอ้เหี้ยตาก็ตัวแล้วก็หัวไอ้คนโง่เลย
อืม ดูพามซิ่งเอง
ถ้ากู มันถ่วงมันถ่วงหลังได้ปะวะ
กูจะไปแล้วบ้างโอ้
เออ
แม่งเกือบว่ะเกือบได้ละ
หน้าโรงเรียนใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยโรงเรียนเด็กไหนอ๋อมึงจะขึ้นนี่แล้วมึงก็เหินน่ะเหรอ
เออกูจะเหินหาว
ไปดิ อ่า
เอ้ยใครวะเอ้ย จะแซงกูได้ไง หมอบเลยเอ้ยมึงหมอบไว้
ไปสองปี
มึงมึงจะไม่ปิวใช่ไหม
<laughs> กูไม่ปี
มึงไม่มีแขนเหี้ยเลย
กูจะนั่งกูจะนั่งหน้าหล่ออยู่อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยหน้าหล่อกูอะ
แซงกูได้ไงวะแซงสองพี่น้องได้ไงวะเกาะไว้มากเกาะไว้
<laughs> สองพี่น้องแว้นดิ กูไม่มีมือให้กอดด้วยซ้ำอ่ะยังมีแต่ขาติดกาวกูเนี่ย
แล้วกูไปไหนอะ อืม
มึงจะไปไหนนี่
กดวีกูบอกแล้ว
กดวีกดวีไม่ได้
อืม
อ๋อกูมุมมองกูอยู่ข้างหลังมึงนี่หว่า เดี๋ยวรถใครวะ
กูหมอบอะกูสามร้อยภาคไอ้เหี้ยสามร้อยสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
มึงต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เมืองอ่ะมึงต้องเลี้ยวซ้ายนะ
โอ้ยพยายามเลี้ยวซ้ายแต่รถมันไม่อยู่ในกู ไปเลยมาก
อ๋อ เยี่ยมวันวัดเร็ว
กำแพงที่นี่อีกแล้ว
เหลือตัวกูอะไอ้เหี้ย
กูพางไปสุด
รถไป
กูกูจะพางไปกับสายลมเองภาคให้มึงรับลูกสายลม
อืมกูจะแปลงร่างแบบวีหนึ่ง
สายลมที่มึงรัก อ
แล้วมันืแข่งรถกันอยู่
ม
<laughs> ชนกันไม่ได้ด้วย ว่าจะชนกันได้อะฮะไอ้เหี้ย
ชนได้กู กูใส่เลย ภาคกูพยายามครับมึง
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอะไอ้กูเป็นโซนิกเลย
อะไรวะ
มึงอยู่ไหนอะ
วออกเกม
เอ้าไอ้เหี้ยกูเป็นโซนิกเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำกูหลุดกูเป็นโซนิกเลยกูวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งกลับหลังด้วย เฮ้ยกูเฮ้ยกูวีอาร์แล้วกูก็เป็นโซนิกไอ้เหี้ยเอา วี อาร์ วี อาร์ แบบโซนิกไอ้เหี้ยโคตรเอาไอ้สัตว์
โอ้ย มัว
ออกท
มัวชิบหายเลย
ำออกทำเหี้ยอะไรกูเป็น วี อาร์ โซนิกเลยควาย
ไอ้เหี้ยเล่นเยอะปวดหัวเลยแบบยี่เนี่ยแบบเด็กแวน
สปีดบำเพ็ญพ่อไอ้สัตว์
แบบแม่งเด็กแวน
สปีดบำเพ็ญเหี้ยเลย